โรงเรียนบ้านเนินพัฒนา อำเภอหนองไผ่ ตั้งอยู่เลขที่ 122 หมู่ 7 ตำบลกองทูล อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต 3 ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวเจนจิรา โพชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเนินพัฒนา มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 50 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล 18 คน และระดับชั้นประถมศึกษา 32 คน ครูไม่ครบชั้นเรียน จึงจัดการเรียนการสอน โดยใช้การเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยครูดำเนินการจัดเตรียมห้องเรียนให้เหมาะสมกับเนื้อหา ปฏิบัติกิจกรรมตามคู่มือและแผนการจัดการเรียนรู้ เตรียมการสอนล่วงหน้า พร้อมทั้งจัดวัสดุ ใบงาน ใบความรู้และอุปกรณ์เสริมตามที่คู่มือครูต้นทางได้กำหนดไว้ รวมทั้งมอบหมายให้นักเรียนมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนครั้งต่อไป ซึ่งนักเรียนมีส่วนร่วมจัดการเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครู ปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จโดยใช้ยุทธศาสตร์ 456 ยุทธศาสตร์ที่ 4 ข้อพื้นฐาน สภาพแวดล้อมสะอาด มีระเบียบ มีโทรทัศน์เหมาะสมกับเด็ก ครูมีบทบาทหน้าที่ คือคอยเอาใจใส่ กำกับดูแล ช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดตลอดเวลา นักเรียนตั้งใจเรียน มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ไปพร้อมกับโรงเรียนต้นทาง
เพราะว่าเห็นเงาในนั้นชิ้นเนื้อมันใหญ่กว่า
เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมแล้วหรือยังคะ
ยุทธศาสตร์ที่ 5 ผู้บริหารต้องทำ ผู้บริหารคอยส่งเสริม อำนวยความสะดวกอย่างต่อเนื่อง มีความเป็นผู้นำ ดำเนินการอย่างจริงจัง จัดหาอุปกรณ์ทุกชนิด โทรทัศน์ เครื่องรับสัญญาณดาวเทียม คู่มือ รวมถึงสื่อต่างๆ อย่างเพียงพอและครบถ้วน พร้อมทั้งติดตามการใช้งาน ประสานงานเพื่อดำเนินการแก้ไขเมื่อวัสดุอุปกรณ์เกิดปัญหา มีการนิเทศติดตามการเรียนการสอนทุกชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ
กระเจี๊ยบ ขาเจี๊ยบไหม อร่อยมาก
ยุทธศาสตร์ที่ 6 ครูต้องปฏิบัติ จัดสภาพห้องเรียนให้เหมาะสม เอื้อต่อการปฏิบัติกิจกรรม เตรียมสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ล่วงหน้า ร่วมจัดการเรียนรู้ไปพร้อมกับครูโรงเรียนต้นทาง และต้องเอาใจใส่ กำกับดูแล แนะนำนักเรียนให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนตลอดเวลา สรุปสาระสำคัญร่วมกับนักเรียน หลังจากกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลง และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้หลังสอนทุกครั้ง วัดและประเมินผลเมื่อกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดในแต่ละครั้ง แต่ละหน่วยการเรียนรู้ ทำให้ทราบว่าผลการเรียนรู้ของนักเรียนบรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้หรือไม่ จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมนอกตารางออกอากาศ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ หรือให้ความรู้เพิ่มเติม เพื่อประโยชน์สูงสุดอันจะเกิดกับนักเรียน